Doxzilla สารคดีระดับโลก ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doxzilla.com
สัตว์ส่วนใหญ่มักจะอยู่รวมกันเป็นฝูง แต่ในวันนี้เราจะให้ความสนใจในเรื่องของสัตว์ที่อยู่อย่างโดดเดี่ยว คุณสามารถใช้ชีวิตอยู่บนภูเขาโดยไม่พบเห็นใคร เช่นเสือดาวหิมะผู้โดดเดี่ยว กระทั่งในโลกแห่งการสื่อสารด้วยดาวเทียม ก็ยังมีบางคนที่เลือกจะอยู่ตามลำพัง นอกจากนั้นยังมีครอบครัวนกเงือกที่ขังคู่ครองไว้ในต้นไม้ และสุดท้าย ลูนน้อยที่โดดเดี่ยว มันคงแข็งตายถ้าอยู่ที่นั่น แต่ความช่วยเหลือกำลังจะมา เราจะเริ่มจากใจกลางเอเชีย สูงขึ้นไปบนยอดเขาอันไตแห่งมองโกเลีย มองโกเลียมีขนาดใหญ่กว่าฝรั่งเศส 3 เท่า แต่มีประชากรเพียงแค่ 2 ล้านคน ชุมชนเล็กๆตั้งอยู่อย่างประปรายตามภูมิประเทศ เลี้ยงแกะภูเขาและยักษ์ นานหลายรุ่น คนเลี้ยงสัตว์และครอบครัวได้แบ่งปันภูเขาเหล่านี้ร่วมกับตัวไอเบ็กซ์ และนักล่าอันดับหนึ่งที่พบได้ยากของไอเบ็กซ์ก็คือเสือดาวหิมะ กล่าวกันว่ามนุษย์สามารถใช้เวลาตลอดชีวิตบนยอดเขา ทว่ากลับได้เพียงแค่เห็นเงารางๆของสัตว์ที่โดดเดี่ยวนี้ เสือดาวหิมะนั้นถูกพบทั่วยอดเขาในเอเชีย ตอนนี้เหลืออยู่ในป่าเพียงแค่ 7,000 ตัวเท่านั้น และจอร์จ ชอลเลอร์ต้องการจะค้นหาเกี่ยวกับสัตว์ที่ลึกลับและถูกศึกษาไว้น้อยมากชนิดนี้ให้มากขึ้น หลายคนคิดว่าชอลเลอร์คือนักธรรมชาติวิทยาผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งศตวรรษที่ 20 เขาใช้เวลาเกือบ 50 ปีทำงานเพื่อปกป้องสัตว์ป่าของโลก ที่นี่เขาได้พบร่องรอยสดใหม่ของเสือดาวหิมะ ไอเบ็กซ์คือเหยื่อตามธรรมชาติของเสือดาว แต่เมื่อไอเบ็กซ์ถูกมนุษย์ล่าและมีจำนวนลดน้อยลง แมวยักษ์หายากจำต้องมองหาอาหารที่อื่น ทำให้มันต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับสัตว์ในไร่ปศุสัตว์ที่มนุษย์เลี้ยงไว้ ยักษ์น้อยตัวนี้หนีรอดได้อย่างโชคดี แผลที่หลังของมันควรจะแย่กว่านี้ แต่มันกลับรอด เสือดาวหิมะอยู่บนที่สูงได้ถึง 6,000 เมตร สูงกว่าแนวต้นไม้ พวกมันยังถูกพบบนยอดเขาเอเวอเรสต์ ยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก แต่ไม่ว่าพวกมันจะอยู่ที่ไหน พวกมันยังคงความล่องหนและเหลือไว้แต่ร่องรอย ทางเดียวที่จะเข้าใกล้มันคือการวางกับดักแบบปราณี ซึ่งถูกวางไว้เป็นจำนวนมากตามเส้นทางที่เสือดาวชอบใช้ กับดักจะต้องถูกตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ และนานเกือบ1 เดือน ชอลเลอร์และผู้ช่วยคือทอมต้องท่องไปท่ามกลางความหนาวเหน็บและหิมะ และแม้พวกเขาจะเป็นนักแกะรอยที่เชี่ยวชาญ แต่ก็ยังไม่พบอะไรเลย เวลายามค่ำคืนถูกใช้ไปท่ามกลางความอบอุ่นในเต็นท์ที่เรียกว่าเกอร์ ที่นี่ชอลเลอร์ถือโอกาสจดบันทึกเรื่องราวต่างๆ หลังจากใช้เวลากว่า1 เดือนที่ไร้ผล ทีมงานออกเดินทางขึ้นไปบนภูเขาอีกครั้งหนึ่งเพื่อตรวจสอบกับดัก แต่ครั้งนี้ชอลเลอร์พบเห็นอะไรบางอย่าง หนึ่งในกับดักใช้ได้ผล และเสือดาวหิมะถูกจับได้ ถูกกักขังแต่ไม่บาดเจ็บ ตอนนี้พวกเขาต้องลงมืออย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ตกใจมากกว่าที่เป็นอยู่ ด้วยการใช้แท่งโลหะยาว ทอมผู้ช่วยของชอลเลอร์ยิงยาสลบเข้าใส่ร่างของเสือดาว ผลของมันรวดเร็ว และหลังจากไม่กี่นาที ชอลเลอร์สามารถถอนลูกดอกได้ เสือดาวตัวนี้เป็นเพศเมีย แต่ยังโตไม่เต็มที่ หนักเกือบ 30 กิโลกรัม ความอดทนของพวกเขาได้รับการตอบแทน และประเด็นของการกระทำนี้เริ่มชัดเจน พวกเขาสวมปลอกคอวิทยุให้มันได้ แต่จะต้องทำให้เร็วที่สุด การวางกับดักไม่ใช่สิ่งที่ชอลเลอร์ชอบทำ และมันสร้างความเครียดให้กับสัตว์ แต่สำหรับสัตว์ขี้อายที่หายากเช่นนี้ มันเป็นทางเดียวที่จะศึกษาพวกมันได้ เมื่อกลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่ง ตอนแรกเสือดาวยังมีท่าทางมึนงง และการปีนป่ายที่เคยง่ายกลับยากเกินไป แต่ภายในครึ่งชั่วโมงมันจะสามารถเดินได้อย่างคล่องแคล่วและพร้อมปีนป่ายอีกครั้งหนึ่ง หลังจากไม่กี่วัน ชอลเลอร์และนักวิทยาศาสตร์ท้องถิ่นชาวมองโกกลับมาที่เนินเขาพร้อมอุปกรณ์ตามรอย ปลอกคอวิทยุช่วยให้พวกเขาตามหาเสือดาวได้ มันจะบอกชอลเลอร์ว่าเสือดาวเคลื่อนไหวและพักผ่อนเมื่อใด ถ้ามันอยู่กับที่หนึ่งที่ใดนานเกินไปนั่นอาจหมายถึงมีปัญหา มันอาจป่วยหรือบาดเจ็บ ยิ่งเรารู้เรื่องสัตว์ป่ามากขึ้น เรายิ่งช่วยพวกมันได้มากขึ้น และงานเช่นจอร์จ ชอลเลอร์ช่วยสร้างความเข้าใจอันยิ่งใหญ่ และเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยเหลือเสือดาวที่โดดเดี่ยวกลางป่าอันสูงชันและเหน็บหนาวนี้ แต่ไม่เพียงเสือดาวหิมะที่อาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยว ไกลออกไปเท่าที่คุณจะนึกได้ ลึกเข้าไปในป่าดิบชื้นแห่งบราซิล มนุษย์ก็ทำเช่นเดียวกัน คนเหล่านี้คือชาวคาโบคลอส เป็นทายาทของนักบุกเบิกรุ่นแรกชาวโปรตุเกสที่มาแต่งงานกับชาวอินเดียนพื้นเมือง พวกเขาอาศัยอยู่ในป่าที่ห่างไกลและโดดเดี่ยวมานานหลายรุ่น พ่อคนนี้กำลังดูแลสุสานของลูกตัวเอง แต่แม้ชีวิตที่นี่จะแสนลำบาก ครอบครัวก็ยังคงเลือกที่จะอยู่ที่นี่ ยังเป็นบ้านของสัตว์จำนวนมาก จากัวใช้ชีวิตอยู่ตามลำพัง ท่องป่าอย่างโดดเดี่ยวเช่นเดียวกับเสือดาวหิมะ แต่มันจะต้องสื่อสารกับจากัวอื่นๆเพื่อหาคู่ครองและรักษาเขตแดน และต้นไม้ที่โค่นล้มเป็นป้ายบอกทางที่ดีเมื่อถูด้วยกลิ่นของจากัว เส้นทางในป่าที่คาริโตสและลูกชายเดินคือเส้นทางเดียวกับที่จากัวใช้ เส้นทางที่นำไปสู่ต้นไม้ที่ลมพาดข้ามลำธารเป็นสะพานที่สะดวกสำหรับคาริโตสและบุตรชาย สะพานต้นไม้ยังมีสัตว์อื่นๆมาเยือน มีร่องรอยในเนื้อไม้ที่เผยว่าเคยใช้เป็นป้ายสัญญาณของจากัว เป็นสัญญาณที่ชัดเจนสำหรับคาริโตสเหมือนป้ายถนนในสายตาของคนเมือง และเขาสอนลูกชายให้จดจำร่องรอยเอาไว้
Doxzilla สารคดีระดับโลก พากย์ไทย ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doxzilla.com
ตอนนี้เราจะไปเยือนแอฟริกาตะวันออกกัน ที่ซึ่งมีนกชนิดหนึ่งถูกเลือก เพราะการกักขังตัวเองอันโดดเดี่ยว นกเงือกเพศเมียที่ทำรังติดขังอยู่ภายในต้นไม้กลางป่าแทนซาเนีย มันถูกจองจำด้วยความประสงค์ของตัวเองและได้รับอาหารจากคู่ครอง เพศผู้จะนำอาหารมาให้วันละหลายครั้ง มันสามารถตุนผลไม้ไว้ได้มากถึง 50 ผลในหลอดอาหาร โดยจะขย้อนออกมาทีละผล เพศผู้สร้างกำแพงโคลนไว้เหนือทางเข้าของโพรงต้นไม้ เพื่อป้องกันคู่ครองจากนักล่า ปล่อยให้เหลือช่องแค่กว้างพอให้อาหารผ่านได้ นกเงือกนั้นไม่ใช่สัตว์ใกล้สูญพันธุ์ของที่นี่ และในป่าก็มีนกเงือกเป็นจำนวนมาก เพศผู้จะบินไปกลับจากรังอยู่เสมอ การป้อนอาหารและลูกที่เพิ่งฟักตัวใช้เวลาเกือบทั้งหมดของพ่อนกไปแล้ว คาดกันว่าระหว่างช่วงเวลาทำรังนาน 4 เดือน เพศผู้รวบรวมผลไม้ได้ราว 24,000 ผล โดยบินไปกลับรังกว่า 1,600 ครั้ง เป็นงานที่หนักเอาการสำหรับนกเพียงตัวเดียว กลับมาดูที่รังแรกกัน เพศผู้ยังคงให้อาหารแก่สองปากที่หิวโหยซึ่งอยู่ภายใน นอกเหนือจากการป้องกันจากนักล่าแล้ว การอยู่หลังกำแพงยังช่วยสร้างความอบอุ่นให้แก่เจ้าตัวน้อย และยังช่วยให้อากาศไหลเวียนอย่างอิสระผ่านช่องแคบๆ ตอนนี้ฤดูทำรังสิ้นสุดลงแล้ว ถึงเวลาที่เพศเมียจะออกจากคุกต้นไม้ เพื่อเปิดช่องให้กว้างพอที่จะผ่านไปได้ มันจะต้องใช้ปากจิกไปที่โคลน ซึ่งแข็งตัวราวกับก้อนหิน ด้วยจะงอยปากของตัวเอง มันไม่ได้รับการช่วยเหลือจากคู่ครองเลยแม้แต่น้อย เพราะแม้เพศผู้จะเป็นฝ่ายสร้างกำแพง แต่ก็เพียงแค่รออยู่ภายนอกเท่านั้น จากนั้นจึงเบียดตัวออกมาจากโพรงแคบๆ ในระหว่างการถูกจองจำพวกมันได้ผลัดขน ทุกตัวล้วนมีขนชุดใหม่และป่าก็เต็มไปด้วยความงดงาม เจ้าตัวน้อยถูกลืมเลือนไปชั่วขณะ แต่แท้ที่จริงหน้าที่ในการให้อาหารลูกยังดำเนินต่อไป โดยพ่อและแม่นกจะทำหน้าที่ผลัดกัน เจ้าลูกนกจะไม่จากไปไหนจนกว่าจะบินได้ และตอนนี้มันเลือกการแยกตัว โดยก่อกำแพงโคลนขึ้นเองด้วยการใช้มูล คุณอาจคิดว่าการจองจำคู่ครองนานถึงปีละ4 เดือน คงไม่ทำให้ชีวิตคู่ดีนัก แต่อันที่จริงนกเงือกซื่อสัตย์ต่อกันมาก และเมื่อจับคู่กันแล้ว พวกมันจะอยู่ร่วมกันไปตลอดชีวิต นกเช่นฟลามิงโกและเพนกวินจะชุมนุมกันเป็นกลุ่มใหญ่ แต่บางครั้งอาจเป็นไปได้ที่บางตัวถูกทิ้งไว้ตามลำพัง ที่สวนสัตว์เชสเตอร์ประเทศอังกฤษ หนึ่งในสัตว์ยอดนิยมของนักท่องเที่ยวคือเพนกวินฮัมโบ แม้จะเคยอาศัยอยู่ตามชายฝั่งแปซิฟิกในประเทศชิลีและเปรู แต่ในตอนนี้พวกมันกลับใกล้สูญพันธุ์เต็มที เช่นเดียวกับเพนกวินทุกชนิด พวกมันชอบอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ ตอนนี้เหลืออยู่เพียงแค่ 10,000 ตัวในป่า ทั้งหมดชุมนุมกันในรังใหญ่ ถึงเวลาให้อาหารสัตว์แล้ว ณ ที่นี่พวกมันจะได้กินปลา2 ครั้งต่อวัน แต่ในป่าอาหารของมันยังประกอบด้วยหมึกและคริลอีกด้วย เพนกวินน้อยตัวนี้ชื่อว่านีล และมันอยู่กับคนเลี้ยงชื่อแคเรน มันถูกพ่อแม่ทิ้งหลังจากฟักตัว แผนการก็คือการแนะนำมันต่อฝูงเพนกวินในสวนสัตว์ และเพื่อเป็นการชิมลาง มันจะได้เรียนรู้ชีวิตในกลุ่ม และอีกไม่ถึงสัปดาห์มันจะต้องกลับไปรวมกับตัวอื่นๆ แต่ในขณะเดียวกันมันยังได้รับการดูแลตามลำพังในกรงอนุบาลเดี่ยวแห่งนี้ ซึ่งก็คือบ้านของมัน มันไม่เคยอยู่ท่ามกลางเพนกวินอื่นๆ แม้กระทั่งเวลาออกไปว่ายน้ำ มันก็ยังว่ายเพียงลำพังในสระเล็กๆของตัวเอง ใกล้สิ้นวันทำงานแล้ว แคเรนเข้าไปในสถานอนุบาลเพื่อพาเจ้าเพนกวินน้อยไปนอน ฮัมโบรุ่นใหญ่อยู่ในกรงตลอดเวลา แต่นิวถูกอุ้มเข้าไปข้างในในตอนเย็นเพื่อให้มันปลอดภัยและพร้อมสำหรับวันใหม่ มันไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เมื่อไฟดับมันต้องนั่งอยู่ตามลำพังในห้องมืด แต่คงอีกไม่นานมันจะได้ออกไปอยู่ในสระใหญ่กับเพนกวินอื่นๆ และวันหนึ่งมันอาจจะถูกส่งไปยังสวนสัตว์อื่นเพื่อช่วยในโครงการขยายพันธุ์ ฮัมโบทุกตัวนั้นมีค่า แล้วใครจะรู้ล่ะ บางทีวันหนึ่งมันอาจถูกปล่อยคืนแปซิฟิกซึ่งเป็นบ้านที่แท้จริงของพวกมัน เรื่องสุดท้ายนำเรามายังทะเลสาบตอนเหนือของ
Doxzilla สารคดีใหม่เพียบ Full HD ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doxzilla.com